การทำขนม เพราะว่าหนูชอบทำขนม แต่ว่าขนมที่หนูเตรียมมาคือทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก็จะมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือการร้องกับเต้นค่ะ
อ่า
แล้วการร้องกับเต้นของหนูเนี่ยก็จะเป็นคำใบ้ให้ทุกคนทายว่าขนมที่หนูเตรียมมาคืออะไร
นี่
คุกกี้เสียงทายแน่เลย
เขามีกิมมิกนะคะ โอเคมา
มีก้ง
เอาโอเค
มา
เอาเลยนะคะ มาหนึ่งสองสามไป
ให้คุกกี้ทำนายกัน 恋するฟอร์จูนคุกกี้มาลองดูสิอาจจะเจอที่ยังรออยู่ Hey hey hey
ไป
hey
ต่อไปเป็นบัวลอยไข่หวานเนี่ย
ไปรักไม่รัก
รักเธอรักไม่รักลองมันอีกสักนิดปาฏิหาริย์และโชคชะตาอาจทำให้เราเปลี่ยนความคิด มั่นใจว่าเธอจะเป็น
ในวันนี้ขอ
ช่วยน้องหน่อยครับช่วยน้อง
สัก
วันหนึ่ง
นี่ ทายออกไหมคะว่าน้องขนมเตรียมอะไรมา
บัวลอยไข่หวาน
บัวลอยไข่หวาน
แน่ๆเลย
ไหนเฉลยหน่อย
ทุกคนอยากรู้กันหรือยังคะว่าหนูเตรียมอะไรมา
อยากอยากรู้แล้ว
นั่นก็คือ
เออ
คุกกี้เสี่ยงทายค่ะ
เอ้ยทำเองเหรอคะ
หนูหนูทำเองเลยค่ะหนูแต่ว่ามันทำได้น้อยเพราะว่า มันค่อนข้างทำยากค่ะ เพราะว่าต้องให้มันร้อนก่อนถึงจะพับได้
อันนี้มีทายให้เสียงข้างในไหมคะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่ากระดาษมันมันไม่ใช่ฟู้ดเกรดก็เลยแบบ
อ๋อ
ไม่ได้เอา เผื่อว่าจะให้พวกพี่ๆกินกัน
เฮ้ย พี่จองหนึ่งชิ้นได้ไหม
ได้เลย
อยากชิมอยากชิม
ไม่ให้ไม่ให้แฟนคลับเหรอ
โอเค พี่นึกว่าจะเตรียมขนมโอนิกิริมาแล้วนะเนี่ย โอเค คนต่อไปดีกว่าค่ะ
ปั่นอยู่
เอาเลยไหมพี่ได้ใครดีเราเอาข้างหลังบ้าง
น้องแก้มเลยส่งตามพี่เต็มๆ มาค่ะน้องแก้มวันนี้เตรียมอะไรมาคะ
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงจากใจผู้สาวคนนี้ค่ะ
อ่า
ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ได้เลย
ดีใจที่มาพบเธออยู่ใต้แผ่นฟ้า รอยยิ้มที่ส่งมองมามันคือกำลังใจ ความเหนื่อยล้าที่มีของน้องจางหายไป แค่มีเจ้าอยู่ข้างข้างใจ ยังก็บ่ยาน สบตากัน แค่ครั้งเดียวใจก็รู้ ว่าเป็นเจ้า คนที่ใจเฝ้ารอมันนานแสนนาน อบอุ่นมันกันคือจังเมื่อแรกที่พบกันเจ้าบ่เคยสิแปรผันไป อาจสิเป็น น้ำบุญเก่าที่เฮาร่วมสร้างกันมา ขอบคุณนะที่เธอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันขอบคุณจากใจผู้สาวคนนี้ ให้สัญญาว่าสิหากแต่เจ้า หมดหัวใจของน้องยอมพลีเพื่อเธอคนนี้ จากนี้ไปจนนิรันดร์จากนี้ไปจนนิรันดร์ขอบคุณค่ะ โอ้โห